จ้าเอ๋ อุ้ย <laughs> ทักค่ะ แอบก็เจอ แอบคุยก็เจอนี่ค่ะ ตาหากินกันนี่ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันอีกหนึ่งดอก อยู่ใต้บลูเบอร์รี่ค่ะ หัวแดงอยู่ ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ เห็ดไอ้นั่นค่ะ เอ่อ เห็ดผึ้งเลือด ค่ะ เห็ดแม่มดค่ะ กินร้อยเหมือนกันค่ะเห็ดนี้ อือหือ นี่พี่แหม่มสองดอกตรงนี้ เนี่ยมาเอาเลย ให้พี่แหม่มก็มาเก็บ นี่สองดอก พระเจ้า พระเจ้า <laughs> มาเจอสองดอกนี่สะใจค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ให้ฝรั่งไปสองดอกค่ะ ดอกเล็กสองคนผัวเมียเขาเขาเพิ่งมาเขาไม่เจอสักดอกนึงค่ะ ก็ยังไม่เจอ ก็ให้เขาไปสองดอก <laughs> ตึงค่ะ เดินแยกจากเขาไก่มาเจอสองดอกนี่ค่ะ เมื่อกี้ให้เขาไปสองดอกคนเยอรมันค่ะ ก็มันเดินเล่นกันค่ะ โอ้ยดูนี่ค่ะ ตาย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  พระเจ้าจอร์จ นี่ค่ะ ใหญ่มาก นี่ถ่ายรูปปิดค่ะ สองคนแม่ลูก อย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ขาค่ะ โอ้ยสวยสวย นี่ เกิดริมทางเดิน มีอีกไหมมีอีกไหม อีกหนึ่งดอก ดอก โอ้นี่อีกดอกนะ นี่ หนึ่งดอกแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว แก้น้องไม่ขึ้นค่ะ อุ๊บ คู่หนึ่งค่ะ เกิดเป็นคู่เป็นคู่ค่ะ เดินเข้ามาเจอนี่ค่ะ เพิ่งเหลือแล้วค่ะ ตัดแบบนี้เลย <laughs> นี่ อุ้ยเป็นครอบครัวเลยค่ะ นู่นด้วยค่ะ นี่มาม่า นี่นี่ สามสี่ดอกเลยค่ะ กินร้อยนะคะเฮ็ดนี้อ่ะนี่จ้ะอุ้ย จุกเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกำลังสวยพอดี เริ่มมืดค่ะมันไตนี่ เริ่มมืดแล้วค่ะข้ามันในป่า นี่ นายครอบครัวพอดีค่ะ ไปค่ะอุ้ยนี่อีกดอกนึงค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดค่ะ อุ้ยนี่เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย ดอกดอกนี้หนาวไม่เอาค่ะ เอา เอา นี่อีกดอกนึง เกือบเหยียบค่ะ ถ้าว่าบานๆไม่สวยก็ไม่เอานะคะนี่แต่นี่ดอกก็กำลังสวยพอดีค่ะ เดี๋ยวใครจะเก็บตัดค่ะเย็นแล้วค่ะ สามโมงครึ่งแล้วจะเก็บตัดข้าออกจากป่าค่ะ มาแอบอยู่ดอกนึงค่ะ ดอกเดียว ดอกเดียวก็เกิดเป็น <laughs> มาแอบเกิดอยู่ดอกนึงค่ะข้างเฮ็ดไอ้นั้นค่ะเฮ็ดแม่หมด ดอกเดียวดอกเดียว แล้วมาเจอกลุ่มนี้ สี่ห้าดอกค่ะ ดอกเหล็กเก็บยากจัง <laughs> อืมฮัก ข้ามันอยู่ลึกเกินนะคะ บางทีมันจะติดรากไม้ค่ะ จับก็อยากว่าฮักจับไม่นั่น สี่ นี่ค่ะ ข้าก็ยังไม่พ้นดินนะมันจับยาก คุดออกค่ะ มันอีกดอกนึงตรงนู้น นี่ เอา อะไร อะไรอ่ะ อ๋อฮะ มันซ่องดอกขู่กันค่ะ ตกใจหนึ่งว่าทักค่ะ นิ่มนิ่ม ส่วนมากเขาจะอยู่กันเป็นขู่เฮ็ด เฮ็ดพึ่งหวานนะคะ นี่ มาเจอกลุ่มนึงก็รีบเก็บไปค่ะตอนนี้มืดแล้วค่ะ จะสี่โมงแล้วก็รีบเก็บรีบตัดรีบวิ่งกลับบ้านแล้วค่ะ จับหัวก่อนค่ะถ้าหัวนี่ไม่เอา ข้าแข้งดีแต่ว่า ว้า ข้าไม่รู้อยู่ไหนอีกค่ะ นี่ไตรากไม้ค่ะ เฮ้ย ข้าแข็งดีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไก่จะเอาแต่ข้าค่ะดอกจะไหวตรงนี้ค่ะ ตัดเอาแต่ข้ามันค่ะ ดอกนี้ ดอกนี้ใช่ไหม ถากกินมาแล้วดอกนี้เอาให้ถากมั่งค่ะ ถากกินหัวข้ากลวงมาแล้วค่ะ เอาดอกเดียวค่ะ มีดอกเล็กด้วย ดอกเล็กนี่ ไว้ก่อน เอาสองดอกพอค่ะ มันเล็กเกิน เดินกลับรถนี่ค่ะ เดินไปเรื่อยเจอไปเรื่อยค่ะ เห็นแต่ไกลเลยค่ะดอกนี้ นี่ค่ะแกเดินจะกลับรถแล้วนี่ค่ะเนี่ยรถจอดจ้ะค่ะส่งคันมีมีฝรั่งมาด้วยคนเดียวว่าไก่ไฮเฮ็ดไปเมื่อกี้ แกเดินจะกลับรถเดินไปเรื่อยก็เจอมาไปเรื่อยนี่ค่ะนี่ค่ะ ดอกนี้ใหญ่เลยแต่ว่า ไม่เอาเลยดอกนี้ นี่ค่ะ แก ถากกินแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยเจอไปเรื่อยไม่ถึงรถสักทีนึงค่ะ เจอดอกเล็กอีกแล้วค่ะ <laughs> อยู่แค่แค่ดอกใหญ่เมื่อกี้ค่ะ ดอกใหญ่หนาวได้ดอกเล็กค่ะ นี่ ไปค่ะ ไปค่ะกลับรถกลับรถค่ะ ดูมันอยู่ยังมันอยู่ยังไงเมื่อกี้เราเดินไปใช่ไหมมันอยู่ยังไงพี่แมม
โอ้ ย
หืม
สองดอก
นุ่นก็ตัดขากองหนึ่งตรงนู้น
โอ้ my god
นี่มันอยู่แบบนี้
อ้า
เห็นไหม
เนี่ยแสดงว่า
โอ้ยมือ
มันเพิ่งขึ้น
อ่า
มัน
คือ
ขึ้นสักเอ้นั่นน่ะ วันเนี้ยมันขึ้นขึ้นวันนี้โอ้โห
โอเคแล้วเอาพี่แมมมาไปมันจะเริ่มนั่นแล้ว
ฮะเธอไม่เอาเหรอ
ให้พี่แมมไม่เอาให้พี่แมม
โอ้ยเอ้ยหนอนหนอนลงขา
ไก่ก็ได้เยอะแล้ว พี่แมมมาไปอบเอาหนอนเนอะเอาไม่ได้มอง
หนอนหนอน แต่แต่พี่เอาพูดถึง
พี่อบไงไก่อันไก่ไม่อบไง ดูดอกนี้นี่
ดอกนั้นเธอเอาน่ะนะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีหนอนไหมพี่ป่าได้ไก่ด้วย
เออเดี๋ยว
เพราะว่าพี่อบไก่ไม่อบไงไก่ไม่มีเครื่องอบ เห็นไหมมันอยู่ยังไงเห็ด
โอ้โหอยู่อย่างนี้นะ เอาพี่จะตัดให้
เขา เขามาตัดตรงนู้นกองหนึ่ง
อ๋อ
เรามาเจอตรงนี้สองสามดอกสวยพี่แมม
เอออันนี้เธอเอา
สวยเนาะ
อืม
เพราะว่าไก่อันไม่อบไก่ไม่มีเครื่องอบไงพี่
อืม
โอเค
อ่ะ
ขอบคุณค่ะเห็นไหมเจออีก
อะไรวะ
<laughs> อลังการงานสร้าง
โอ้ โห
เขามาก่อนนะเขาตัดกองมาเลอะเทอะแล้ว
แสดงว่ามีดอกเบอเริ่มเลยนั่นน่ะ
เนี่ย เดินอยู่เมื่อกี้อะดีไม่เหยียบหัวมันเนี่ยมันอยู่ยังไงอะพี่แมมเห็นไหม
โอ้ย
<laughs> ลูกน้อยเสียงปิดใช่ไหม
เซ็ง เห็ดอันนี้กินได้เหรอเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ไก่ไม่เคยกินพี่เดินไปเดินมาที่เดิมก็เจอ สุดยอดเลยเห็ดปีนี้มัน เปลี่ยนเสื้อถอดเสื้อถอดรองเท้าแล้วมาเดินข้างรถก็ยังได้อีก
เยอะ
เอาขึ้นรถหมดแล้วมาเดินข้างรถยังได้
มาให้พี่ตัดไหม
ตัดก็ได้พี่มันจะได้ไม่
ตัดได้ เออมันจะได้ไม่เลอะ
จะได้ไม่ดำไออันอันนู้นอีก
จะได้ไม่เลอะ
หูหนูไหมอันนั้นเนอะไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นไงมันคล้ายๆโอ้โหแน่นตึกเลย
แน่นตึก
แน่นปึ๊กเลย สี่ปักเลย
บ้าแล้วทีนี้เรานี่เวียนไปเวียนมา เจออีกดอกนึง โอ้ตลกว่ะพี่แหม่มขึ้นเยอะอะตรงนี้
ตลก มา
หาอีกหาอีกว่าเหยียบเห็ดแน่เลย
อ๋อ มันเยอะ
เปลี่ยนเสื้อถอดเสื้อเปลี่ยนรองเท้าแล้วเข้ามาเจออีกกองนะ
เอาของตัวเองทิ้งเฉยเลยด้วย
หาอีกหาอีก
ใช่
เฮ้ยได้กลาเห็ดกลางป่ากันจริงเดินสามสิบรอบพี่แหม่มเจอดอกหนึ่งอีก ป้าสวยมากอะพี่แหม่มถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอ้ยสวยมากกรีดกันกลางป่า โอ้ยตายแล้วถอดรองเท้าถอดเสื้อมา เดินมาเล่นเล่นมาเจอก็ตัดขาเห็ดมาเจอเป็นสิบดอก พี่แม่ เดินส่องกัน โอ้ยตลกอ่ะ อีกไหมอีกไหมอ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้ยเต้นรำบงกันกลางป่าแล้ว สุดยอดอีกหนึ่งดอก ที่เดิมเลยนี่ค่ะ ที่เดิมนี่ค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไก่ตัดขาตรงนี้นี่จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ที่บอกไก่ตัดขาแล้วก็เดินไปแล้วเวียนไปเวียนมานี่ค่ะ ที่ไก่ตัดขาเมื่อกี้พี่แม่มตัดขาเวียนไปเวียนมายังมาได้อีกค่ะ มันอยู่ใต้ใบไม้นี่ค่ะ เอาตายตายตาย ไหวกลับบ้านไม่ได้กลับบ้านแล้ว หนังกินข้าวกันเมื่อกี้ออกจากป่าหนังกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวข้าวข้าวมา ข้าวมาเหี่ยว ข้าวมาฉี่ค่ะเข้ามาฉี่มาเจอกองเห็ด มาเจอกองที่เขาตัดข้าเห็ดไว้ค่ะก็เลยฮะเต็มเลยอุ้ยดอกสวยมากพี่แมม ไอ้ยะ เจออีกดอกนึงไอ้ยะ ทีนี้มีดก็ไม่เอามาหมวกก็ไม่เอามา พี่แมมนี่อีกดอกนึง อันนี้ ขับขับรถกลับบ้านขับรถกลับบ้านแล้วก็แวะข้างทางป่านี้เคยได้โอ้อีกสองดอกพี่แมม นี่มีคนตัดขาตรงนี้ด้วย มีคนตัดขา ขับรถกลับบ้านกันแล้วนี่ค่ะแต่ว่าป่านี่มันเป็นทางผ่านก็เลยแวะเพราะมันเคยได้ปีก่อนหมวกก็ไม่เอามีดก็ไม่เอามาแล้ว นี่ค่ะ ก็ได้สามดอก ปีที่แล้วมันมีมันกันป่านี้ค่ะ หมวกก็ไม่เอามามีดก็ไม่เอามาทีนี้หอบกัน นี่ค่ะ จอดรถข้างถนนนู่นค่ะวิ่งขึ้นมาเล่ว่ามันมีไม้มีค่ะ หาต่อหาต่อ นี่นี่นี่อีก เจอยัง เอาตายทีนี้ค่ะไม่ปักกลับบ้านค่ะ พี่แมมก็เจอกี่ดอกพี่ โอเค หอบไป โอ้ย ดึงไม่ออก เอาพี่แม่มาเอาสองดอกนี้ด้วยมา มันบานบานหน่อยพี่ไปอบเอา นี่มาเอาเลยแกถอนไปเลยนะ ให้พี่แม่มแกไปอบ ป่าโล่งๆหน้าเดิน หาอีก ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว มืดแล้ว เนี่ยเยอะอีก ไอ้ผึ้งว่านปีนี้เยอะค่ะ ไม่เอาอะไรมาใส่กันด้วยนะเราก็เนาะ จอดรถข้างทางแล้วโดดขึ้นมา วิ่งขึ้นมาแล่นี่ค่ะว่าเกิดไหม เกิดถั่วค่ะ ปีนี้ผึ้งว่านเยอะค่ะ